โลกนี้ไม่มีใครไร้ค่านะครับของพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าอะไรทั้งเล่มหรอกนะครับ แต่ว่าผมแค่อยากจะมารีวิว แล้วก็หยิบบางเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนใจนะครับ มาให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถไปซื้ออ่านได้ที่สำนักพิมพ์มติชนนะครับ หรือว่าได้ที่เพจพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะครับ โอเค คือหนังสือเล่มนี้ครับอยู่ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าโลกนี้ไม่มีใครไร้ค่าเหมือนชื่อตามหนังสือนะครับ ก็คือทุกคนมีคุณค่าถ้าอยู่ในที่ที่ตัวเองเหมาะสม อยู่ในที่ที่ตัวเอง belong นะครับ พอเราดูแล้วจริงๆเนี่ยทุกสิ่งมันมีค่าไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือว่าจะเป็นคนหรือความสามารถอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีค่ามากแต่พูดถึงพอมันไปอยู่ถูกที่อยู่ถูกเวลาเนี่ยมันก็มีค่าได้นะครับ เรื่องแรกที่ผมชอบก็คือเรื่องของการตั้งโจทย์นะครับ การตั้งโจทย์ชีวิตนะครับ พี่ พี่หนุ่มเมืองจันทร์บอกว่า วันก่อนเนี่ยเขามีน้องคนนึงมานั่งคุยเรื่องเป้าหมายในชีวิตนะว่า เธอฟังพี่สุรชัยพุทธิกุลางกูลนะครับ illustrator อันดับหนึ่งของโลกบรรยายแล้วก็อยากทำงานได้แบบพี่สุรชัยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปทำงาน illustrator นะครับ แต่ว่าอยากทำงานให้ได้แบบพี่สุรชัย ตั้งแต่เก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลยทำงานแบบเกินเกินคิดเกินงาน ไม่ใช่ทำงานแค่เท่าที่ได้รับมอบหมายนะ คือทำแบบทำแบบทุ่มเทมากเกินเกินค่าจ้างเลยว่างั้น นอกจากอยากได้งานให้ได้แบบพี่สุรชัยแล้วเธอยังอยากให้งานของตัวเองก้าวไปสู่ระดับโลก ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สูงนะ แล้วเขาบอกว่าเธอคนนี้มีมีคุณสมบัติเพียบพร้อมนะ ทั้งเสียงทั้งหน้าตาฟังแล้วมีพลังดีนะครับ เขาบอกว่าน้องคนนี้ชอบเล่าเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ทำหลายอย่าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะกลางๆกำไรดีแต่ว่าก็ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าความปรารถนาของเธอคืออยากทำงานที่ไปให้ได้ระดับโลกจริงๆ เขาบอกว่าน้องคงอยากได้คำแนะนำจากจากพี่นะครับ พี่เขานะว่าควรทำยังไงนะครับ ยังมีความสุขกับการทำงานใช่ไหมนะครับ พี่ตุ้มถามนะครับ เจอคำถามนี้เธอก็อึ้งไปนิดนึง สุขกับงานค่ะ แต่ไม่สุขกับการทำได้แบบกลางๆ เออเขาบอกว่าเขานั่งฟังน้องสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกนึกอยู่ในใจว่ามาปรึกษาผิดคนไหมนะครับ ซึ่งพี่หนุ่มก็ถาม เอ้ยพี่ตุ้ม <laughs> ก็ถามว่ารู้ไหมว่าปรัชญาชีวิตของผมคืออะไรนะครับ เธอก็ส่ายหน้านะครับ เขาบอกว่าเขาไล่เรียงชื่อหนังสือฟาสต์ฟู้ดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจของของเขานะว่าให้ฟังว่าชีวิตไม่ยากถ้าตั้งโจทย์ง่าย มองโลกง่ายๆ สบายดี ฝันใกล้ๆ ไปช้าๆนะครับ ความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่ง พอฟังชื่อหนังสือในแววตาของคนที่มาปรึกษาพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ เขาก็เลยบอกว่าแถมอีกเล่มก็คือฝันเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก <laughs> ซึ่งเขาก็พยายามจะบอกว่าเขาเชื่อแบบนั้นนะ พี่พี่หนุ่มเมืองจันทร์ก็เชื่อแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าชีวิตของเรานะ เอ่อสมัยเรียนนะครับ ครูจะเป็นคนตั้งโจทย์ข้อสอบให้เราตอบ แล้วก็มีทั้งยากและง่ายใช่ไหม ถ้าเราตอบตรงกับที่ครูคิดเราก็จะได้คะแนน แต่ถ้าตอบผิดเราก็ไม่ได้คะแนนใช่ไหมครับ เขาบอกว่าแต่ชีวิตของเรามันไม่เหมือนกับโจทย์ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ตั้งโจทย์ให้กับชีวิตเราเอง แล้วก็คือตัวเราเอง โจทย์ชีวิตจะยากหรือง่ายเนี่ยอยู่ที่เรานะ ถ้าเราตั้งโจทย์ชีวิตยาก เราต้องใช้พลังสูงมากในการก้าวไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ถ้าไปไม่ถึงเป้าหมายเราก็จะทุกข์ใช่ไหมครับ แล้วก็ผิดหวัง แต่ถ้าไปถึงเป้าหมายเราก็จะมีความสุข เพราะว่าสมหวัง ในมุมกลับถ้าเราตั้งโจทย์ชีวิตง่าย เราจะได้พลังงานน้อย โอกาสที่จะมีความสุขสูงกว่าการตั้งโจทย์ยากนะครับ วิธีคิดนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตแบบ มีไฟสองหน้าอยู่บนเวทีหรือว่าระดับโลกขนาดนั้น เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้วิธีคิดอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแพ้ได้แต่ไม่ยอมพลิกมุมคิดชีวิตเปลี่ยนความหวังไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นชื่อหนังสือของพี่หนุ่มเมืองจันทร์เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้วิธีคิดนี้ในการทำงานตลอด แต่ว่าอยู่ภายใต้กรอบชีวิตไม่ยากถ้าตั้งโจทย์ง่าย ถ้าเพื่อนๆฟังเนี่ยก็อาจจะเห็นได้ถึงคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งก็คือการตั้งโจทย์ที่ง่ายนะครับ ถ้าเราตั้งโจทย์ง่ายชีวิตเราก็จะง่าย ถ้าเราตั้งโจทย์ยากชีวิตเราก็จะยากนั่นเอง แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนว่าต้องการจะเป็นมากขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่าน้องคนนี้เป็นคนเก่ง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่า เธอก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามากพอนะครับ เขาบอกว่าความรู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ค่า ไม่มีไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่ง จากสิ่งที่คนที่มีชีวิตย่ำแย่ติดลบ อยากจะขยับตัวเองมาอยู่ในจุดของคนธรรมดาทั่วไปจากลบสองขอแค่ขึ้นมาศูนย์ก็พอใจแล้ว แต่ยังเกิดกับคนที่เก่งแบบอยากจะเก่งมากๆ อย่างเช่นเขาอยู่จากแปดแต่เขาก็อยากจะได้สิบอะไรเงี้ย ทั้งสองคนเหมือนกันก็คือรู้สึกแบบลบสอง การบริหารความรู้สึกจึงเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ เขาบอกว่าน้องน้องมีเป้าหมายเรื่องความสุขในชีวิตห้าเรื่องก็คือ สุขภาพ เอ่อเรื่องที่สองกับสี่ก็เป็นเรื่องงาน เรื่องที่ห้าก็คืออยากมีแฟนครับ คือเขาบอกว่าทำได้แค่สามในห้าเนี่ยก็ชนะแล้ว พอพี่พี่หนุ่มบอกเนี่ย พี่หนุ่มเมืองจันทร์บอกเนี่ย เธอก็อึ้งนะ แล้วก็บอกว่าอยากได้ห้าในห้าเลยค่ะ ไม่ได้อยากได้สามในห้านะ เขาบอกว่าคงเป็นวิธีคิดแบบเด็กหน้าห้องนะ คือต้องได้เกรดสี่ทุกวิชานะครับ ต้องได้เต็มร้อยเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่า เอ่อ เป้าหมายความสุขอะถ้าอยากได้ก็ให้ซอยเป็นเรื่องเล็กๆหลายเรื่องก็ได้ใช่ไหม เช่น ข้อแรกก็ให้แบ่งเป็นสี่ข้อย่อย อย่างเช่นเรื่องสุขภาพ ก็ให้แบ่งเป็นข้อหนึ่งสุขภาพแข็งแรง สองผอมลง สามมีเวลานอน สี่ได้ไปในที่ที่อยากไป เขาบอกว่าแล้วก็เริ่มทำทีละหนึ่งข้อย่อยจะได้ไม่ยากเกินไป คือซอยเป้าหมายที่มันแบบ ถ้าเราจะคิดแบบแค่เป้าหมายเดียวคือไประดับโลกเนี่ยมันก็อาจจะนานแล้วก็รู้สึกว่าไกลจนอาจจะท้อได้ ก็ให้ซอยซอยสั้นๆ ก็คือทำงานนี้เสร็จ ไปถึงระดับนี้ไปถึงระดับตำบลอบตอะไรแบบนี้ครับ เขาบอกว่าทำได้หนึ่งข้อก็มีความสุขหนึ่งครั้ง เขาเอ่อเธอก็เลยเปลี่ยนนะเธอก็บอกว่างั้นหนูเปลี่ยนเป้าหมายเหลือข้อเดียวนะครับ อยากมีความสุขเออเขาบอกว่าพอได้ฟังเนี่ยเขาก็นึกถึงคำสอนของพระไพศาลวิสาโลขึ้นมาก็คือ บอกว่า ก็แค่ตัดคำว่าอยากทิ้งไปเพราะว่าคำว่าอยากมีความสุข ถ้าตัดคำว่าอยากทิ้งก็จะเหลือแต่คำว่ามีความสุขตัดทิ้งคำว่าอยากได้เมื่อไหร่ก็มีความสุขได้ทันที <laughs> เป็นคำที่คมมากนะครับ ผมทิ้งท้ายแบบนี้แล้วกันผมอาจจะไม่ได้รีวิวทั้งเล่มนะเขาบอกว่าผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งไม่มีใครไม่มีคุณค่าไม่มีใครไร้ค่าเพียงแต่ทุกคนมีคุณค่าที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยจะมีเรื่องราวของนักธุรกิจ ต่างๆมากมาย บุคคลที่เก่งๆแล้วก็เป็นบทสนทนา ที่อ่านง่ายมากนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ ไปหาซื้อมาได้แนะนำมากๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปกันสั้นๆแบบนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยววันหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ไว้เจอกันตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ